ธูปมหาเสน่ห์ก็ใช้จุดเพื่อ เป็นเมตตามหานิยมกับตัวเองธูปมหามงคลนะคะให้ใช้กับเด็กกับคนที่ตายไปแล้วเรามีอุปสรรคมากๆอันนี้เป็นธูปมหาเศรษฐีจุดโชคลาภนะคะขายของเรียกเงินเรียกทองส่วนอันเนี้ยมีธูปหวยให้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะของใครที่จะได้นะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรนะคะนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะใช้ไพ่สามสำรับนะคะเลือกแค่ห้าใบเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรากำลังเลือกไพ่ให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะคะแล้วก็ในเดือนนี้ดาวศุกร์โอ้ ดาวศุกร์นะคะจะจรอยู่ในภพสหัสชานะคะ จรร่วมกับดาวพุธ กับดาวอาทิตย์นะคะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะ แล้วก็พระราหูจรอยู่ในภพปุตตะนะคะได้ตำแหน่งเป็นนิจ เอ่อเพราะฉะนั้นเรื่องหน้าที่การงานนะคะของ เอ่อชาชาวมังกร นะคะคือหน้าที่การงานเจริญดีนะแต่ว่าจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ อืม หน้าที่การงานโอเคนะต้องอดทนหน่อยแล้วก็มีดาวพฤหัสนะคะนำหน้ารักอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีนะ หน้าที่การงานดีเงินก็โอเคอยู่นะ อืม อืมเดี๋ยวนะได้ห้าใบแล้ว โอ้ ไม่ต้องกลัวนะคะใครที่ดูบ่อยๆได้ไพ่ใบนี้เปิดมาเดี๋ยวช็อก เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะเพราะมังกรก็ยังดวงดีอยู่นะคะ อ่ะ ไพ่เศียรนะคะไพ่เศียรทั้งห้าใบนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ตรงนี้เบอร์สิบหกนะคะได้ปู่พญายมหรือปู่ยมราช นะคะ นี่นะอันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเจ้าแห่ง ผู้ครองนรกอะประมาณนี้นะคะเป็นเจ้าอะเป็นเป็นเทวดาเป็นมัจจุราชอะมัจจุราชนะคะอันนี้นะคะเป็นท้าววิรูปักษ์นะคะ เป็นท้าววิรูปักษ์ แล้วก็อันนี้เป็นพระฤาษีหน้ากวางนะคะ เดี๋ยวนี้บอกประวัติคร่าวๆของ เอ่อท้าววิรูปักษ์ก่อนนะคะนะท้าววิรูปักษ์ก็คือเป็นเจ้าที่ปกครองทางทิศตะวันตกนะคะเป็นเทพเจ้าของนาคทั้งปวงนะคะนี่เป็นข้างบนนี้จะเป็นเป็นเศียรของนาคนะถ้ามองดีๆนะคะ นะเป็นเศียรของนาคนะคะแล้วก็เอ่อ มี เป็นเจ้าแห่งนาคเพราะนั้นนาคมีพิษใช่ไหมคะก็เลยมีบทสวดเจ็ดตำนานนะที่สวดเกี่ยวกับขันธปริต นะคะเกี่ยวกับงูอ่ะคาถาป้องกันงูถ้าใครเคยสวดนะคะอันนี้นะคะเพราะว่าท่านมีบริวารเป็นนาคนะคะเป็นหนึ่งในสี่ของเอ่อ จาตุมหาราชิกาค่ะนะ เนี่ยนะคะปกครองในในในสี่ที่ก็จะแบ่งกันไปนะคะ อ่า อ่าต่อไปประวัตินี้นิดนึงนะคะอันนี้เอ่อพระฤาษีหน้ากวางหรือฤาษีปากตาพานะคะจะออกเสียงยากนิดนึงนะคะคือจริงๆเขาเป็นมีสามสหายนะมีหน้าเสือหน้ากวางหน้าลิงนะคะนะในตำนานแล้วก็คือเหมือนกับว่าท่านเป็นศิษย์วิชาเดียวสำนักเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็แยกไปบำบำเพ็ญเพียรอ่ะแล้วก็พอมาถึงเนี้ยก็นัดมาเจอกันเพื่อแบบจะดูวิชานู่นนี่นั่นกับปู่หน้าเสือแหละทีนี้ก็เลยทำน้ำมนต์ไว้ทำทำน้ำมนต์เพื่อที่จะแบบเสกหน้าตัวเองให้เป็นหน้ากวางหน้าเสือ แล้วเดี๋ยวน้ำมนต์อันนั้นน่ะก็จะเอามาลูบหน้าล้างหน้าตัวเองก็จะหน้ากลับมาเป็นคนเสียงก็จะเป็นคนเหมือนเดิมทีนี้พอพระฤาษีอุตริเนี่ยโผล่มาก็เห็นว่าเออเนี่ยคนนี้มีกายเป็นคนกลายเป็นฤาษีหัวเป็นเอ่อเป็นกวางเป็นลิงเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยสวยดีก็เลยขโมยน้ำมนต์นั้นไปเททิ้งซะนะเต็มที่เลยก็เลยกลับออกกลับคืนร่างไม่ได้ทีนี้สองคนนี้ใช่ไหมฤาษีหน้าหน้ากวางกับหน้าเสือโมโหก็เลยสาปให้ ให้พระฤาษีองค์นั้นน่ะฤาษีอุตริอะหน้ากลายเป็นลิง นะก็เลยได้ได้นามว่าฤาษีอุตรินะคะแต่ว่าทั้งทั้งสามคนหลังจากนั้นก็อโหสิกรรมให้กันแล้วก็ แล้วก็บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์อะไรประมาณนี้นะอยู่ในป่าเดียวกันรักกันเหมือนเดิมแต่ทีนี้ก็จะมีหน้าลิงโผล่มาด้วยก็เลยเป็นครบเซตเลยหน้าเสือหน้าลิงหน้ากวางนะคะก็เป็นเพื่อนซีกันนะอันนี้คือเป็นตำนานคร่าวๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูของ คำทำนายในส่วนของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ อาจจะได้รับกรรมบางอย่างนะคือก่อนหน้านี้คือดวงอ่ะก็คือแบบว่าบอกให้อยู่นิ่งๆใช่ไหมแต่ปีนี้มังกรอาจจะดีแต่มันจะมีผลกรรมบางอย่างที่อาจารย์เคยจะบอกทุกคลิปเลยนะว่า มังกรให้อยู่เงียบๆให้ถือศีลให้ทำบุญนะคะแล้วก็คือบางอย่างก็คือจะรอดพ้นจากวิบากกรรมของตัวเองมาได้ทีเนี้ย มันก็จะเป็นหนึ่งละกรรมนี้ก็คือจะอาจจะเกิดจากกรรมเก่าของชาวมังกรในอดีตชาติหรือในปัจจุบันสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยอาจจะ อาจจะเคยฆ่าสัตว์ไว้ โดยที่แบบ โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการอ่ะประมาณนี้อย่างเช่น เอ่อเด็กๆอาจจะเอา ปลาทองเข้าไปใส่ในไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่าแบบว่าเอาไม้ไปยิงปลาน้ำยูงอะไรแบบเนี้ยคือคือเด็ดขาตั๊กแตนบ้างอะไรบ้างคือด้วยความอยากรู้ของเด็กอ่ะอาจจะเป็นเป็นบาปบริสุทธิ์อย่างนั้นนะมันอาจจะย้อนมาหาตัวเองนะก็คือชาวมังกรถ้าเกิดว่ารู้แล้วนะว่า ใคร ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้สัตว์ตายโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะกรรมจากการฆ่าตรงนี้อาจจะเป็นวิบากย้อนมาหรือว่าในอดีตชาติก็ได้นะคะที่เราเคยทำแต่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นอันนี้วิธีแก้รวมๆคืออาจารย์จะบอกให้คือว่าอยากให้ถือศีลอยู่บ้านเนี่ยศีลห้าก็ได้ สักสามวันนะคะแล้วก็กรวดน้ำนะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับสัตว์น้อยใหญ่ที่เราเคยล่วงเกินทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะคะให้เขาได้รับบุญกุศลอันนี้ไป แล้วก็ จะทำให้เราเนี่ยเวลาเราเจ็บตัวแล้วก็เจ็บน้อยลงในพูดทุกคลิปนะคะเจ็บตัวเจ็บน้อยลงนะคะแล้วคือวิบากกรรมนั้นจะผ่านพ้นเราไปได้ด้วยดีไม่ใช่ว่าหนักหนาสาหัสจนอะไรเงี้ยให้ทำตามนี้นะคะแล้วก็ใส่บาตรได้คือให้ใส่ใส่บาตรกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรทุกๆอย่างที่เราเคยทำใครนึกออกน่ะดีที่สุดมันจะตรงจุดเร็ว ใครนึกไม่ออกก็คือให้หวานเลยนะคะคือมันจะเกิดขึ้นภายในปีนี้แน่นอนแหละแต่ว่าไพ่มันขึ้นภายในเดือนมีนาเพราะฉะนั้นก็เน้นเน้นมีนาไว้เอาหนักๆหน่อยคือทำหนักๆทำกี่วันได้คือทำนะคะแล้วก็มันจะพ้นพ้นภัยพูดง่ายๆนะแต่ไม่ไม่ถึงกับแบบล้มหมอนนอนเสื่อนะแต่อันนี้ก็คือให้เตือนไว้ว่าเรื่องอุบัติเหตุนะจากกรรมเก่าจะมีเกิดขึ้นนะคะให้ระวังให้มากเพราะฉะนั้นใครฟังคลิปคลิปนี้ออกก่อนรีบทำตุนเลยไปถวายผ้าไตร ไปถวายยารักษาโรคไปถวายของมีคมก็ได้นะคะคือให้รีบทำนะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะเจอแต่ไพ่สรุปเนี่ยดวงเนี่ยไม่ รอดนะไม่ไม่ไม่ถึงกับหนักมากไม่ถึงกับแบบว่า เจ็บหนักหรืออะไรหรอกแต่ว่าทุกคนเกิดมาด้วยกรรมใช่ไหมบุญก็ห่อมากรรมก็ต้องมีไม่งั้นเราไม่ได้เกิดหรอกนะคะเกิดมาเพราะกรรมแล้วก็แบกบุญมานะคะเพราะฉะนั้นคือกรรมตรงนี้เจ้าหนี้มาแล้วถึงดวงจะดีนะหน้าที่การงานจะไปได้เงินก็ยังจะมีอยู่นะแล้วก็มีงานงานนี่ก็รออยู่ทุกอย่างรออยู่แต่ว่ากรรมตรงนี้มาตัดรอนหนึ่งเรื่องสุขภาพนะ เรื่องสุขภาพเรื่องกรรมที่ต้องใช้ ใช้กับเขาอะนะเขาเอามาทวงคืนแน่นอนอาจจะมีผลถึงเรื่องในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เตือนไว้ว่าให้พักผ่อนเยอะๆให้ทำบุญแก้เคล็ดนะคะนะให้ทำสองอย่างแบบที่บอกไปนะคะแต่ไพ่สรุปเนี้ยออกมาค่อนข้างโอเคนะดวงไม่ได้ตกแต่ว่ากรรมต้องใช้นะคะแต่อาจจะมีชาวมังกรบางบางคนที่แบบว่าโหลดจริงๆที่ดวงมันตกจริงๆอันเนี้ยก็คือจะต้องแก้แบบจริงจังแต่ว่าอันนี้ดูโดยรวมไม่ได้ดูให้ใครอะนะคะก็ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะก็คือยังได้ได้เศียรปู่ เพชรฉลูกันนะก็ยังถือว่าดวงยังโอเคอยู่ก็ฮะแล้วก็นี้ได้เศียรปู่พระฤาษีนารอดคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ตายหรอกแต่มันต้องเจ็บมันต้องใช้กันนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องเกณฑ์การผ่าตัด นะผ่าตัดอะไรก็ได้ผ่าตัดเอ่อตา ต้อ กะเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้ระวังภายในที่คุณคุณพวกผู้ชายเนี่ยให้ระวังเรื่อง ในไพ่นี้ขึ้นภายในอวัยวะสืบพันธุ์ผู้ชายอาจจะเป็นต่อมลูกหมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือให้ระวังนะมันจะเห็นข้างในนะคะอ่าส่วนชาวลัคนาราศีมังกรผู้หญิง นะก็ให้ระวังเหมือนกันนะให้ระวังเหมือนกันนะอ่าในท้องในท้องนะคะจะมีมีปัญหาบ้างมีกรดไหลย้อนแสบกระเพาะหรือมดปวดมดลูกอะไรอย่างเงี้ยคือให้ระวังภายในทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะอืมในส่วนของเรื่องการเงินชาวลัคนาราศีมังกรจะมีงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะจะนำเงินก้อนโตมาให้นะคะนะจะนำเงินมาให้แล้วก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่สรุปสองใบข้างล่างตรงนี้นะคะปู่นารอดกับพระฤาษีพระเพชรลูกันเนี่ยคือไพ่ออกมาดีคือไม่มีไพ่เงินนะแต่ว่าได้เศียรพญานาคเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลย ตีความหมายว่า ต้องได้งานชิ้นใหม่ นะที่เอื้ออำนวยทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้เงินก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่แล้วเงินก็ไหลมาเป็นสายเหมือนเหล่านาคนี่แหละคุณได้แน่นะคะเพราะนั้นโปรเจกต์ที่ทำมานานๆเนี่ยแหละมันจะประสบความสำเร็จในปีนี้ถึงแม้ว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะจะมีโควิดจะมีโรคระบาดอะไรต่างๆนานาแต่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรยังอยู่ได้นะคะยังจะมีงานเข้ามาแต่ว่าในงานจุดนี้อย่าให้อย่าหวังมากนะอย่าหวังมากมีมาเท่าไหร่ทำให้เต็มสุดที่ไปเลย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะแล้วก็คือผลงานของคุณออกมาค่อนข้างดีแล้วก็งานเนี่ยจะมีจะมีเข้ามาตามชื่อเสียงที่คุณได้สร้างผลงานไว้นะคะอ่าการเงินก็ยังถือว่าใช้ได้จะมีสะดุดตรงประมาณประมาณกลางๆเดือนมีนานะก็ระวังนิดนึงนะคะส่วนโชคลาภไม่ต้องเล่น บอกเลยนะโชคลาภถ้าได้ไพ่นี้ตรงกลางมาในนี้นะจอดเลยไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ เอ่อ งานดีเงินเงินโอเคนะคะ อืมส่วนเรื่องการเดินทางถ้างดได้ให้งดนะคะเพราะว่าสุขภาพเรามันจะมีผลค่อนข้างมากนะแล้วมันก็เสี่ยงมันก็เสี่ยงกับโรคระบาดด้วยนะคะช่วงนี้ให้งดการเดินทางนะ เออแล้วก็อย่างหนึ่งในส่วนของ เอ่อในเรื่องเพื่อนฝูง นะเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องการทำธุรกิจ เอ่อเรื่องคนที่ทำงานประจำอันนี้ขอเตือนเลยนะว่าอาจจะมีเกณฑ์การโดนหักหลังการโดนเลื่อยเก้าอี้หรือว่าการติฉินนินทาจากคนรอบข้างนะคะอาจจะมีเข้ามาแล้วก็อาจจะมีผู้หวังดีประสงค์ร้ายกับชาวลัคนาราศีมังกรอยู่แต่ว่าเขาอาจจะยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะแต่ว่ามันจะมีช่องมีช่องให้เขาเล่นงานเราแน่นอนนะคะเพราะว่าได้เสียงนี้ขึ้นมา แน่นอนเลยแน่นอนมันจะมีคนจ้องเล่นงานเราอยู่นะคะผู้ไม่หวังดีหรือว่าประมาณว่า ข้างหน้านี่พูดพูดดีชื่นชมเราดีนะคะแต่ลับหลังนี่ฟันเราฉุบๆเลยอะไรประมาณเนี้ยคือให้ระวังนะคะอย่าไว้ใจใครนะเพราะว่าไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่อยากให้ไว้ใจใครเลยทำงานทุกอย่างให้รอบคอบอย่ามีช่องโหว่ให้ศัตรูเนี่ยมามาจี้อย่าให้ศัตรูอ่ะคาบผลงานเราไปอย่าให้ศัตรูเล่นงานเราได้ นะคะให้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเอกสารสัญญาเบอร์โทรลูกค้าโปรเจกต์ที่เราทำคือเงียบมังกรนี่ต้องเงียบที่สุดแล้วบอกมาเป็นปีๆแล้วนะถ้าไม่งั้นนะพวกศัตรูพวกนี้คือแฮปไปเลยนะ คือเอาผลงานของคุณไปเสนอนู่นนี่นั่นแล้วเผลอๆถูกใส่ร้ายอีกต่างหาก อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์นะคะมันมีเกณฑ์ถูกใส่ร้ายแล้วคือระวังของหายด้วยถ้าของหายก็ไม่ได้คืน นะคะระวังให้ดีโทรศัพท์กระเป๋าตังค์กุญแจรถรถลาไปจอดที่ไหนชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังนะมันมีเกณฑ์ที่ทรัพย์สมบัติที่หามาได้จะหายทรัพย์สินที่หามาได้จะหายไปนะคือคนที่ดูคลิปเนี่ยนะ อย่าบอกว่าคลิปของอาจารย์โหดร้ายนะไม่ได้โหดร้ายนะมันเป็นคลิปที่เตือน ถ้าใครฟังไม่ได้ไม่ต้องฟัง นะคะแต่คนที่ฟังได้คือฟังแล้วก็รีบรีบรีบอะไรอ่ะรีบปฏิบัติรีบทำตามรีบป้องกันนะคะแล้วเรื่องที่พูดเนี่ยมันจะไม่เกิดเลยแต่ถ้าคือฟังฟังแล้วปล่อยไปแล้วก็แบบโอ๊ยไม่ฟังแล้วดูแบบเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะคืออันเนี้ยคือ ครูบาอาจารย์บอกมาก็เตือนเพราะว่าเราก็ห่วงทุกคนที่ที่เป็น เอฟ ซี ที่เป็นลูกศิษย์ที่ดูคลิปของอาจารย์อะไรประมาณนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมั่งมีสีสุขอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยคือที่อาจารย์เตือนไปก็รีบไปหาหมอรีบไปตรวจเช็คนะคะถ้ามันเจอเร็วมันรักษาเร็ว กรรมมันก็หมดสิ้นไปเร็วนะประมาณนี้นะคะ ที่เหลือนี่ชาวลัคนาราศีมังกรก็ยังไม่มีอะไรมันจะมีเรื่องเรื่องวิบากในช่วงนี้จะเยอะมากนะคะก็ให้ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะแล้วก็ใส่บาตรนะคะ แล้วก็บวชถือศีลศีลห้าศีลแปดอยู่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปบวชที่วัดก็ได้นะคะแล้วหนักจะได้เป็นเบานะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องความรักนิดนึงนะคะ ในส่วนของความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะก็จะมีเสาร์ทับลัคทับจันทร์นะเพราะฉะนั้นคือต้องระวังให้ดีนะ อ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าต้องระวังเรื่องอะไร อืม อืมคือในเรื่องของความรักนี่นะชาวมังกรอย่าใจร้อนนะคะ บอกไว้เลยว่าอย่าใจร้อนวู่วามนะคะเพราะว่าถ้าดวงดาวมันมาเป็นแบบนี้นะคะเอ่อแล้วก็ อืม ในส่วนของไพ่ปอกเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเนี่ย เนี่ยเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ คนที่แต่งงานมีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะก็ตามนะคะอาจจะมีคน มือที่สามเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นกิ๊ก เป็นผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามนะคะนี่นะคะเพราะว่านี่เลขหกนี่มันสื่อถึงเรื่องความรักนะในเรื่องความรักของเราสองคนนะคะแล้วก็อาจจะมีความเขาเรียกว่าเหมือนอิดแหนงแคงใจอะไรบางอย่างไม่รู้กับคนในครอบครัวนะคะก็คนที่แต่งงานแล้วก็ระวัง เอ่ออาจจะมีเรื่องการหย่าร้างนะ เอ่ออาจจะมีเรื่องการหย่าร้างคนที่มีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะเลิกนะคะเพราะว่ามันจะมีมันจะมีปัญหาจากคนในครอบครัวเข้ามาคนเพื่อนฝูงเข้ามาแล้วก็ปัญหาจากมือที่สามด้วยนะคืออันนี้ให้ให้ระวังให้ดีนะคะ มีเกณฑ์นะเพราะว่ามันจะมีมันจะมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเข้ามาแทรกคุณ อืมแล้วก็มันทำให้มีคำพูดน่ะเรื่องการสื่อสารเนี่ยดาวอังคารดาวพุธนี่อยู่ด้วยกันเลยดาวจันทร์อยู่นี่อีกนะแต่อย่างดีนี่เนี่ยมีมีดาวเกตมีเลขเก้านะคะก็คือเหมือนกับว่าบางที เอ่อความรักครั้งนี้คงจะต้องให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจหรือว่าเลือกเลือกใหม่ เลือกอะไรใหม่แบบนี้นะคะจริงๆคู่ของชาวลัคนาราศีมังกรเราจะต้องเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเทวดาอุดหนุนเทวดานำพามาบุญนำพามาแล้วจะอยู่ด้วยกันได้นานนะคะส่วน ตอนนี้คู่ไหนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะอาจจะต้องแบบหลีกลี้หลีกแบบหลีกทางอ่ะพูดง่ายๆนะคะอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นถ้าเกิดสมมติว่า ทะเลาะเบาะแว้งอาจจะมีการหย่าร้างมีการเลิกกันหรือบางคู่ไม่เลิกกันอาจมีลูกอาจจะต้องอยู่กันห่างๆแต่มันมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงเลยนะคะ มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะแล้วคือในตำแหน่งข้างล่างนี่ก็มีผู้ใหญ่พัวพันเต็มไปหมดเลยมีคิงคิงคิงเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วเลขแปดนี่ก็เป็นตัวแทนของดาวพระราหูนี่เลขหกความรักเนี่ยมันมันขึ้นอึมครึมเป็นดอกสีดำหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องให้ผู้ใหญ่ตัดสินหรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาพัวพันหรือว่าเอออาจจะพ่วงด้วยการทำธุรกิจกับผู้ใหญ่แล้วมันก็พัวพันพัวพันเข้ามาถึงเรื่องนี้เรื่องครอบครัวคือพันกันไปหมดเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความรักครั้งนี้นะโยงใยกันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นคือให้คุณ ครองสติดีๆนะคะนะ ช่วงนี้ของชาวมังกรอ่ะงานดีเงินดีแต่ว่าเรื่องความรักไม่ค่อยดีนะเพราะว่า ความรักถ้าคนที่ไม่ใช่คู่เนื้อนาบุญจริงๆอ่ะอะไรที่ไม่ใช่มันคือไม่ใช่ นะคะแล้วก็คือเดี๋ยวบุญวาสนาเนี่ยก็จะนำพาออกไปเองใครที่ไม่ใช่คู่ของเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาอยู่ด้วยกันจองล้างจองผลาญจะค่อยๆเฟดออกไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามานะแต่ว่าช่วงที่มันจะผลัดเปลี่ยนถ่ายเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงนะสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีบุตรแล้วแต่ว่าถ้าคนที่คบหาเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยอาจารย์บอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมังกรจะเจอคู่ที่ดีจะเจอคู่บุญนะภายในปีสองปีนี้นะคะแล้วแต่บุญวาสนานะ แต่อันนี้มันก็เป็นเกณฑ์ชะตา มันไม่ได้เจาะจงนะมันต้องเป็นคนๆไปแต่ว่าก็คือคร่าวๆประมาณนี้ นะคะเนี่ยอนาคตนะอาจจะได้คู่ใหม่อาจจะได้คู่ใหม่ได้คู่ถูกใจได้ความรักครั้งใหม่ที่สดใสมากกว่าเพราะไพ่เปิดมานี่สีดำนี่เยอะมากเลย เยอะมากเลยนะคะนี่มันมีปัญหาในตำแหน่งข้างบนนะ นะมันมีความลังเลมันมีความแบบ คือไม่โปร่งใส นะแล้วจิตใจก็ขุ่นหมองเศร้ามัวมีปัญหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้อยู่ข้างในอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคือพยายามกำจัดไอ้เรื่องพวกนี้ออกไปนะคะก็ อยากให้ทุกคนอยู่ครบแหละก็คือคุยกันประนีประนอมกันนะคะเพราะว่ามันจะมีเกณฑ์แบบนี้อยู่แล้วนะส่วนคนโสดคนโสดตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะมีคู่นะ เออเพราะว่ามันพัวพันหลายว่าให้ให้มันเลยเดือนมีนาไปก่อนหรือว่าเลยสงกรานต์ไปก่อนนะคะมันก็อาจจะมีเกณฑ์ชะตา ดวงดาวอาจจะเปลี่ยนไปนะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ work กว่าตอนนี้ที่จะมีแฟนถ้าแอบชอบใครก็อยู่เฉยๆไว้ก่อน นะคะดูไว้ก่อนดูพฤติกรรมดูนู่นนี่นั่นก่อนถ้าไม่ใช่ก็เอาใจออกห่างไปซะจบนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวเนี่ยคือให้ให้ระวังไว้หน่อยนะประคับประคองนะคะก็คือไม่อยากให้ใครมีเกณฑ์เลิกลานะคะเพราะว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆในส่วนของคนมีคู่ยังไม่แต่งอันนี้ก็เลิกง่ายหน่อยแต่ถ้ายังไม่เลิก ยังไม่ถึงขีดสุดยังประคับประคองได้ก็ขอให้ประคับประคองนะคะในส่วนของเรื่องมือที่สามก็คือให้ระวังก็คือจะมีโผล่ขึ้นมาเราอาจจะมีระแคะระคายจนจนทำให้เราเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวนะก็ห่วงในจุดนี้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะก็ ยังไงอาจารย์ขอฝากคลิปไว้ด้วยแล้วก็ฝากช่องใหม่ไว้ด้วยนะคะเอ่อรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเผื่อมีเอ่อคลิปใหม่ๆก็จะได้มาชมพร้อมๆกันนะคะขอบคุณค่ะ